ชิงครับพร้อมแล้วมาเลย
เปาไปเข้าปั้นไป
อันนี้ อ่างเปา แล้วก็ข้าวปั้นโอเค ยิงฉุบใครชนะเป็นผู้บุก โอเคไปบุกเลยถอยประจำเส้นด้านหลังครับ อ่า อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับมาคู่ชิง มาละอ่างเปาเข้าปั้น การดวลกันตัวต่อตัวครับ โอ้โห
ไม่ลงเลย
เอาแล้วตัวต่อตัว
กินกันไม่ลง ไม่ไม่ไม่
เอาเอาล้วงมาได้ล้วงมาได้เอ้ย อ่าต้องอยู่ฝั่งนี้อ่านั่นแหละเอาละยิงไกลเอ้ย เขาปั้น เขาปั้นกับอ่างเปาครับมา ยิงให้โดนกลวยนะครับ เกมนี้ถ้าโดนกลวยถือว่าได้ประตูนะฮะ
กันไม่ลงเลยกูนะ
อ่าดวลตัวต่อตัวครับมา เจอละ อ่างเปาบุก โอ้โหเอาละโดนดักได้ จ่อไหมเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ เอาละ เอาออกเลยครับอันนั้นออกเลยครับอ่าครับ อ่าเริ่มใหม่ครับ อ่างเปาบุกมั่งละ อ้าวยกหลอกหนึ่งที ออกเส้นหลังครับ อ่าอ่างเปาต้องถอยให้มาถึงครึ่งสนามก่อนนะโอ้ย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสนามโชคร้ายไป โชคดีของอ่างเปา อ่า บุกครับ เอาละ ดักได้ไหมเอาละพลิกกลับมาอื ตัวต่อตัวครับตัวต่อตัวครับอ่างเปากับเข้าปัดเอาครับเอาครับลูกนี้โอ้ ออกเส้นหลังไปบุกไม้ ยิงไกลเลยโอ้โห อาศัยช่วงจังหวะเผลอ มา นี่ นะเอาละเข้าปั้น ได้บอลนะครับ เอาละครับล็อกหลบทันไหม อาศัยจังหวะความสามารถเฉพาะตัวโอ้โห มัน อ่าบุกไป ต้องเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ฝึกเลี้ยงจี้ ฝึกเลี้ยงจี้ได้ฝึกตัวอ่า อ่า อ่า
จะไปพากันเหนื่อยทำไมเนี่ย
เล่นแล้วต้องได้ฝึกตัวนะพยายามเลี้ยงจี้ครับ จุดประสงค์มาใจว่าเขาจะต้องชนะแต่ได้ฝึกการลบการเลี้ยงดวลตัวต่อตัวเด้อ อ่า
เขาปั้นดูจุดอ่อนของคู่ต่อสู้
อ่า ต้องฝึกนะครับ
ดูจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ดูจุด
นี่แหละได้ฝึกหลบฝึกหลอกและตัดบอลได้ยิง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โหเยี่ยมมากทั้งคู่ครับจับมือหน่อย สุดยอดโอ้โห เนี่ยเกมนี้มันจะธรรมดานะครับใครชนะถึงนี่ได้ถือว่าสุดยอดโอ้โหเยี่ยมมาก จับมือเลยครับ อ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปสี่คนหน่อยแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม